ไทยทึ่ง
รายการ Made in Thailand นะครับพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่ถนนสุรวงศ์นะครับปากทางเข้าพัฒน์พงศ์นะครับกรุงเทพนี้เองครับแหล่งท่องเที่ยวยามค่ำคืนของนักท่องราตรีเพื่อมาทึ่งนี่ครับกับร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นร้านนี้ครับดูแหมดูเผินๆก็อาจจะเหมือนกับร้านก๋วยเตี๋ยวทั่วไปแต่ความแตกต่างน่าทึ่งมันอยู่ตรงนี้แหละครับ
สองเกาเหลาสองชาม แล้วเกาเหลาอีกถุงหนึ่งสองเหลาปีกตีนนะ
และนี่แหละครับคือเหตุผลที่ทีมงาน Made in Thailand ต้องเดินทางพาคุณผู้ชมมาดูให้เห็นกับตาครับเพราะร้านนี้เขาต้องตะโกนสั่งก๋วยเตี๋ยวกันครับ <laughs> สั่งก๋วยเตี๋ยวฝั่งนู้นข้ามมาลวกเส้นทำกันฝั่งนี้ครับแล้วก็เอากลับไปเสิร์ฟให้ลูกค้ากินกันฝั่งนู้นอุ้ยแล้วจะข้ามไปข้ามมาให้มันหวาดเสียววุ่นวายกันไปทำไมล่ะครับเนี่ยครับ
สมัยก่อนเมื่อ สามสิบ กว่าปีแล้วคือพ่อผมเขา รถยังจราจรยังไม่คับคั่งอย่างนี้ครับรถก็ยังไม่เยอะก็เลยเขาจอด จอดขายพอจอดขายปุ๊บโต๊ะก็ยังพอตั้งอยู่ใช่ไหมครับพอวันหนึ่งถนนกรุงเทพเริ่มเปลี่ยนไปรถเยอะขึ้นก็จอดไม่ได้ก็กลายเป็นตั้งแผงพอตั้งแผงพอคนทานเยอะขึ้นก็ไม่พอตั้งโต๊ะก็ต้องย้ายกลับมาครับให้อีกฝั่งหนึ่งเพื่อเพื่อจะได้รองรับคนพอครับประมาณเกือบสามสิบปีแล้วครับที่เดินเสิร์ฟกันอย่างเงี้ยครับ
ในร้านนี่เราขายก๋วยเตี๋ยวอะไรบ้างครับมีอะไรพิเศษพิเศษบ้าง
ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นนี่แหละฮะตอนนี้ก็เหลือแค่น่องปีกขาครับเพราะว่าคนทานเขาก็ทานกันอยู่สามอย่าง
พอเปิดมาหลายสิบปีครับทุกวันนี้เรื่องของลูกค้านี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับแต่ละวันนี้จะมีลูกค้าทั้งลูกค้าประจำและขาจรหลั่งไหลมารอชิมความอร่อยของร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นตั้งแต่ยังไม่ทันได้ตั้งร้านเลยนะครับซึ่งต้องบอกก่อนครับว่าถ้าใครมาหัวค่ำแล้วไม่เจอร้านอดใจรอสักนิดเพราะที่ร้านนี้เขาตั้งร้านกันตอนสามทุ่มครับขนใส่กระบะมาอย่างที่เห็นนี่แหละครับดูครับมาถึงก็จัดแจงแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจนครับใครจัดร้านก็จัดไปใครทำความสะอาดก็ทำกันไปครับนี่ขนาดยังจัดไม่เสร็จครับลูกค้านี่ก็มานั่งกันแล้วครับโอ้โหลูกค้ามากมายขนาดนี้มีสูตรเด็ดอะไรมัดใจลูกค้าได้เป็นสิบสิบปีกันละครับ
ขาไก่เนี่ยครับขาไก่ตุ๋นเนี่ยครับแตะลิ้นแล้วละลายไปในปากเลยครับเหลือแต่กระดูกน้ำซุปที่แบบเข้มข้นคือว่าใช้กระดูกแบบโดยที่ไม่หวงนะครับเคี่ยวนานครับประมาณ สอง สาม สี่ ชั่วโมงครับ
วันวันหนึ่งเนี่ยขายได้ประมาณกี่ชามหรือว่าได้ประมาณกี่หม้อ
วันวันหนึ่งก็น่าจะประมาณห้าหม้อครับ
ประมาณหม้อเบอร์อะไร
หม้อเบอร์สี่สิบอะครับ ไอ้หมี่ทุกอย่างสองหมี่น่องหนึ่ง ไอ้มีงอกชามเดียว
ก๋วยเตี๋ยวที่นี่รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
รสชาติอร่อยค่ะ คือแบบว่าตีนไก่นะมันแบบละลายในปากได้เลย
แถวบ้านไม่มีขายครับเปล่าที่นี่มันอร่อยอะพี่มันอธิบายไม่ถูกพี่ต้องลองเองอะพี่
และเพราะที่ลวกเส้นทำก๋วยเตี๋ยวกับโต๊ะนั่งกินอยู่กันคนละฟากนี่แหละครับแหมที่ร้านนี้จึงมีอีกหนึ่งความน่าทึ่งเป็นแม่เหล็กดึงดูดให้ลูกค้าอยากจะมาลองดูมาชิมให้เห็นกับตาครับนั่นก็คือการเดินเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวข้ามถนนครับฝ่าขบวนรถที่วิ่งกันไปมาอย่างไม่ขาดสายแต่นั่นไม่ใช่ปัญหาครับเพราะเด็กเสิร์ฟที่นี่เขาเดินข้ามถนนไปเสิร์ฟกันแบบสบายๆไม่กลัวว่ารถจะชนนะครับจะมาชามเดียวหรือมาเป็นถาดก็เดินข้ามไปเสิร์ฟกันแบบนี้แหละครับดูครับโอ้โห ว่าแต่เดินทุกวันนี้มีพลาดโดนรถชนบ้างหรือเปล่าครับคุณพี่ครับ
ไม่มีเพิ่งจะมีมาเมื่อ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 ปีนี้เองฮะขายมาสามสิบกว่าปีรถลูกน้องโดนรถมอเตอร์ไซค์ชนแต่ว่าที่เป็นมอเตอร์ไซค์ชนก็เป็นชาวต่างชาตินะครับขับ
อ่าเคยนับกันไหมว่าวันหนึ่งเดินข้ามไปข้ามมาประมาณกี่รอบ
คนหนึ่งน่าจะประมาณเป็นร้อยรอบอะครับร้อยรอบขึ้นนะฮะ
ลูกค้ามาเห็นแล้วเขาพูดถึงไอ้ที่การเดินเสิร์ฟไปเสิร์ฟมากับของร้านเราว่าไงบ้างฮะ
ก็ถามเหมือนพี่เนี่ยครับ <laughs> รถไม่ชนเหรอก็ชินแล้วครับคอยมองแล้วอีกอย่างถนนตรงนี้ก็รถก็วิ่งไม่ไม่เร็วมากเลยครับเพราะว่าเป็นถนนแค่ สองถึงสาม เลนนะครับ
แล้วเวลาพี่เห็นเด็กเสิร์ฟเดินเสิร์ฟข้างถนนเนี่ยพี่รู้สึกยังไงบ้างคะ
ตื่นเต้นก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่ไม่ไม่เคยเห็นมาก่อน
Amazing ค่ะ Only Thailand
เกือบแทบทุกคืนนะครับการเดินเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวของร้านนี้ครับเปรียบเสมือนเป็นโชว์ดีๆที่เมื่อไหร่ใครผ่านไปผ่านมาบนถนนเส้นนี้ต้องละสายตามามองกันเกือบทุกคนครับแต่ถามจริงๆนะครับไม่คิดจะย้ายไปอยู่ฝั่งเดียวกันบ้างหรือไงครับคุณพี่ครับ
สมัยก่อนก็เคยคิดครับแต่ตอนเป็นยังเป็นวัยรุ่นครับพอ ผ่านมาสักพักพอมาโตมาอะไรก็ไม่เคยคิดแล้วครับก็ชอบอย่างเงี้ยครับอยู่แล้วมันก็มีความสุขดีครับถ้าเกิดเริ่มพอติดตลาดก็น่าจะเปิดเป็นร้านแล้วครับแต่ตอนนี้ก็ยังเปิดเป็นเชลฟ์อยู่ครับ
ปลาสองไม่งอกหนึ่งสเล็กเป่งเตนหมูทุกอย่าง
ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นข้ามฟากร้านนี้ครับถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของถนนสุรวงศ์เลยทีเดียวนะครับซึ่งถ้าหากว่าคุณผู้ชมท่านใดอยากจะลองมาชิมรสชาติความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นหรืออยากจะมาลองนั่งลุ้นว่าเด็กเสิร์ฟจะชามก๋วยเตี๋ยวมาส่งถึงมือคุณหรือไม่ครับก็สามารถไปดูไปชิมกันได้ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นข้ามฟากถนนสุรวงศ์ครับปากซอยทางเข้าพัฒน์พงศ์กรุงเทพมหานครนี่เองครับ